ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้ สิบโมงแล้วคุณหนุ่มยังไม่มา ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะ ทำหน้าที่แทนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่าตัวหรือเรื่องราวอะไรทั้งหมดคุณหนุ่มก็โอนมาให้ผมนะครับ
จริงๆทราบว่าต้องมาแต่ไม่มาไม่รู้ว่าไม่มาไม่ว่างไม่ตื่นหรือว่าไม่กล้ามาหรือว่าไม่อยากมาเจอใครหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
สงสัยคุณหนุ่มจะหลบใครบางคนอย่างที่คุณเอิร์ธเขาว่าจริงๆมั้งคะเนี่ย
ก็เห็นว่าจะมาวันนี้ตามคุณเข็มนี่ค่ะรุจิราแล้วทำไมป่านนี้ยังไม่มานี่ก็ปาเข้าไปตั้งแบบสิบโมงเลยไม่มาเลยอะไรเงี้ยอยู่ไหนคะหรือว่าแบบไปทำหาสาวที่ไหนอยู่
งั้นระหว่างรอคุณหนุ่ม เราคงต้องให้คุณเข็มเป็นพิธีกรให้ตัวเองไปก่อนละกันค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่กันที่บริษัททีวีซีนนะคะเพื่อที่จะทำการเปิดกล้องบวงสรวงละครเรื่องแหวนดอกไม้นะคะตอนนี้นักแสดงบางส่วนก็อยู่ข้างล่างแล้วนะคะเดี๋ยวชมบรรยากาศแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆเราจะมีการ fitting เสื้อผ้ากันนะคะว่า character แต่ละคนเป็นยังไงก็เดี๋ยวตามดูแล้วกันค่ะเรื่องนี้จะเป็นอะไรเป็นละครที่ค่อนข้างเบาอะนะคะค่อนข้างเยอะแต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยละครเบาก็อาจจะง่ายมั้งแต่
เป็นธรรมเนียมของการบวงสรวงละครก็ต้องมีการสัมภาษณ์ดารานำ งานนี้คุณเข็มของเราก็โดนพี่ๆนักข่าวรุมถามทั้งเรื่องละครและเรื่องส่วนตัวเลยล่ะค่ะ
มี message จากคนพิเศษ
ไม่มีคนพิเศษค่ะพี่ พี่ไม่พูดแล้วจริงๆ หลังจากที่บวงสรวงเสร็จสัมภาษณ์เสร็จนะคะก็แอบจกก๋วยเตี๋ยวไปหนึ่งจาน <laughs> กับน้ำสองแก้วนะคะตอนนี้ก็เริ่ม fitting fitting คือการที่ลองเสื้อผ้านะคะให้เข้ากับ character ของตัวละครแต่ละตัวนะคะก็คือจะ fitting วันนี้หมดเลยนักแสดงทั้งหมดเลยนะคะ character ในเรื่องก็เป็นผู้หญิงทำงานนะคะมีความคิดสมัยใหม่นิดนึงนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะหวงแหนชีวิตโสดจะมีแต่เพื่อนมีงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สาเหตุที่หวงแหนชีวิตโสดจากที่อ่านบทและตีความเอานะคะก็คงเพราะว่า ยังอาจจะไม่เจอใครที่ที่แบบรับเราได้และเราก็ไม่อยากเปลี่ยนเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะก็ยังรอพี่หนุ่มกรรชัยอยู่นะคะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ